สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 21 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ก็เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปหลุดอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ก็มาแต่ตัววิ่งนะคะ ทุกรอบนะคะ สังเกตดูแล้วนะคะ ก็มาตัววิ่งนะคะ รอบแรกไม่มานะคะ ตัววิ่งไม่มานะคะ มารอบ ปกตินะคะ ตัววิ่ง 52 นะคะ มาตัววิ่งทั้งคู่นะคะ ส่วนรอบสุดท้าย 5 มาอีกนะคะ แล้วก็มารอบ VIP นะคะ 773 นะคะ พี่น้องจ๋าก็มาตัววิ่งอีกนะคะ จับคู่ผิดอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอย่างจริงใจนะคะ ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะสำหรับวันที่ 22 นะคะ ชมกันได้ทุกวันนะคะ แต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดก็เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ากับแนวทางฮานอย3นอยสูตรวัดใจ3นอยนะคะ แอดก็ให้เด่นไปที่ 7 นะคะ วิ่ง 3 0 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะก็จะมี 70 71 72 73 74 นะคะ ส่วนชุดเด่นรองนะคะแอดก็จะให้ 5 ไปนะคะ ก็จะคู่เจาะก็จะมี 50 51 52 53 54 นะคะ สำหรับชุดกันก็จะมี 77 79 55 แล้วก็ 30 นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับชุด เด่นนะคะแอดชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ชอบไปที่ 70 นะคะ 73 นะคะ แล้วก็ 74 นะคะ ส่วนชุดเด่นรองนะคะ แอดชอบนะคะ 50 นะคะ 52 แล้วก็ 53 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋ากันไว้ก็ดีนะคะ พี่น้องจ๋ากันที่ 79 แล้วก็ 55 นะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เจาะไปที่ 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาได้นะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ